สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านฟังครับ วันนี้เรามาพบกับพรรคคลองไทยครับ เป็นพรรคหนึ่งที่เดินหน้าประเทศไทยด้วยโครงการคลองไทยครับ พี่น้องประชาชนที่เคารพรักครับ วันนี้ขออาสาฝากใจฝากกายให้กับผู้สมัครของพรรคคลองไทยทั่วประเทศนะครับ เพื่อไปขับเคลื่อนนโยบาย เพื่อไปขับเคลื่อนเรื่องของแหล่งน้ำลำคลองให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศครับ เพราะทางพรรคเชื่อเหลือเกินว่าน้ำคือชีวิต น้ำคือเส้นเลือดใหญ่ของพี่น้องชาวเกษตรกรทั่วประเทศไทยครับ น้ำเป็นส่วนสำคัญเป็นอย่างมากในการใช้ชีวิตประจำวันครับ ฝาก ดูแลผู้สมัครทั่วทุกภาคทุกเขตของประเทศไทยด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศครับ กับผมสายันอินทรภักดิ์หัวหน้าพรรคคลองไทย วันนี้อยากจะกราบเรียนพี่น้องว่า พรรคคลองไทย กำลัง เดินสายหาว่าที่ผู้สมัครสส ทั่วประเทศทั้ง 350 เขต และกำลังสรรหา ผู้สมัครสสแบบบัญชีรายชื่อ ให้เต็มตามจำนวนที่กฎหมายกำหนดนะครับเพราะเราเตรียมความพร้อมที่จะลงสมัครรับเลือกตั้ง ในสมัยที่จะถึงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น พรรคคลองไทยยังยืนหยัดยืนยันกับพี่น้องว่าเราจะ ทำงานอย่างเต็มที่เพื่อผลักดันโครงการคลองไทยให้เกิดขึ้นกับพี่น้องประชาชนคนไทยทั่วประเทศครับ ขอความกรุณาพี่น้องได้ร่วมกันสนับสนุนพรรคคลองไทยนะครับ ให้ โอกาสกับพรรคคลองไทยเข้าไปทำงานรับใช้พี่น้องในการเสนอพระราชบัญญัติคลองไทยในการผลักดันโครงการคลองไทยให้เกิดขึ้นเลือกผู้สมัครของพรรคคลองไทยทุกเขตทั่วประเทศครับขอบคุณครับ